พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเห็นไหมแล้วศาสนาไหนที่จะสอนให้รู้ตื่นเบิกบานนะโยมดูสิชาวพุทธเนี่ยเผยแผ่มา สองพัน กว่าปีชาวพุทธเคยเกิดสงครามกับใครบ้าง ชาวพุทธไม่เกิดสงครามกับใครเลยเนาะมีแต่โดนเบียดเบียนโดนไล่มาโน่นจากอินเดียโน่นน่ะจากก็ต้นกำเนิดหายไปสักเจ็ดร้อยปีมั้งจากอินเดียสูญหายเลยอ่ะโยมไปดูประวัติที่อิสลามทำลายพุทธศาสนาสิอย่างต้นโพเนี่ยโค่นแล้วโค่นอีกสมัยพระเจ้าโศกอ่ะเราต้องไปศึกษาที่พระเจ้าโศก โดนพระมเหสีเอาน้ำร้อนไปรดจนต้นโพตายอ่ะด้วยสัจจะของพระเจ้าโศกเนี่ยสามารถที่จะเอาน้ำนมไปรด ต้นโพให้แตกงอกออกมาได้ ไม่งั้นจะเอาชีวิตเข้าแลกเลยอ่ะสัจจะของพระเจ้าโศกนั้นบางทีเราก็ต้องศึกษาเหมือนกันนะเรียกว่าประวัติแต่เราก็ต้องใช้ปัญญาแหละอย่างงมงายเห็นไหมชาวพุทธไม่ได้สอนให้คนงมงายนี่